มวยเด็ด 789 Muaythai 2000 คลองสวนภูรีสอร์ทครับ พร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมาเดินเบียดทันทีเลยนะครับเดชศักดามีต่อยหมัดแล้วก็พยายามจะปล้ำใน เอาละครับฟลุ๊คน้อยก็พยายามไล่แขนไม่ยอมเสียเปรียบแล้วก็ไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยจังหวะวงนอกแล้วตอนนี้ปล่อยให้ทางด้านของเดชศักดานี่เดินเบียดไปโอ้โห บวกศอกเอาละครับแลกศอกกันไม่มีใครยอมใครนะครับเจ็บๆทั้งนั้นนะครับอาวุธที่ออกไปของทั้งคู่ครับ
แม่ฝ่ายแดงเดชศักดานี่ชกใช้อารมณ์กะว่าจะเก็บรุ่นน้องฟลุ๊คน้อยให้ได้โอ้โหมาฟลุ๊คน้อยนี่แกตั้งคอยโต้ใช้แผนลู่ลมแบบต้นอ้อนะครับคอยลู่ลมไปเรื่อยเอาซ้ายเหน็บไป ถึงจะไม่หนักแกก็ดีดไปเรื่อยเอาศอกมาอีกมาต่อยให้รำคาญเดชศักดาอุ้มมาตีได้ไหมตีได้ไหมเหน็บไปเอ้าฟลุ๊คน้อยโต้ ถอยหลังเด็กแม่ตีไม่เอาแทงมาทีหนึ่ง
นี่ครับมาสงครามเข่าเกิดขึ้นแล้วครับยกที่ 3 ไม่สนครับเดชศักดาเบียดเข้าไปชนเข้าไปฟลุ๊คน้อยมาดีดแข้งขวาสกัดไว้วงใน ตีไม่ถนัดครับอาจารย์วิสุทธ์แยกก่อน
หรือว่าวงในนี่ทางด้านของฟลุ๊คน้อยเองเดิมทีก็เข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับเดชศักดานะครับรุ่นพี่นี่แข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็วงในนี่ทำได้ดีโอ้โหสลับขาแทงเข่าลูกนี้สวยครับทางด้านของเดชศักดาเอาละครับวงในต้านไหวไม่ไหวนะครับเพราะว่าเดชศักดาดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
ยกนี้ยก3แต่ก็ตีนยักษ์ข่มรุ่นน้องเลยนะครับเดชศักดาเข้าเอาซ้ายของฟลุ๊คน้อยสวยแทงไปอีกเดชศักดาไม่เจ็บไม่ยีราเอาเสียบไป ใน พลิกถอยหลังถอยตัวเด้งมาเข่าขวาตีสั้นๆกรรมการวิสุทธ์แยก
โอ้โหนี่ครับมาอยู่ในช่วงประมาณ 45 วินาทีสุดท้ายของยกที่ 3 นี่ครับมาเดชศักดาโอ้โห มาเดินขู่รุ่นน้องมาแต่ว่าฟลุ๊คน้อย สู้ยิบตาเลยครับอ้าว
เรียกว่าทำได้ดีเหลือเกินนะครับเดชศักดาในตอนนี้นะครับเพราะว่าอาวุธที่ออกไปดูว่าจะเข้าเป้าจะแจ้งนะครับในขณะที่ฟลุ๊คน้อยนั้นเอาละครับอาศัยจังหวะนะครับคอยบวกหมัดบวกศอกด้วยสู้ด้วยนะครับแล้วก็วงในนี่พยายามจะไล่แขนตีเหมือนกันโอ้แต่ดูแล้วทางด้านของเดชศักดานี่วันนี้แข็งแรงเหลือเกินครับเกมการชกนี่สนุกแน่ครับคู่นี้
เอาชนตลอดนะครับเดชศักดาสจ.โต้งมาเองเลยมาเองมาลุ้นที่มุมด้วยเสียบไปอีกแม่แกกำลังใจแกดีเหลือเกินเอาเด้งมาอีกทีหนึ่งตีสั้นๆนะครับฟลุ๊คน้อยก็โต้หมดยกที่3โอ้โห ต่อยกันไฟแลบจริงๆพักก่อนครับ
26555 จาก Toyota K Motor ครับ
นี่นะครับนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์และก็ CP ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยครับ
เอาละครับยกที่4นะครับทางด้านของเดชศักดาออกมาเบียดปล้ำในแล้วก็โอ้โหยัดไส้ได้สวยๆฟลุ๊คน้อยก็สู้ยิบตานะครับทั้งศอกทั้งเข่าเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบเอาละครับตอนนี้มาดูกันวงในใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันโอ้จังหวะจากที่ทางด้านของฟลุ๊คน้อยนี่ก็มีจังหวะเด้งตีได้สวยๆครับ
โอ้โห คู่เอกวันนี้นี่นะครับทูปยุงมวยมันวันศุกร์หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชทีมงานออกคู่มวยมารุ่นพี่รุ่นน้องนี่ต่อ2ปอนด์ไม่เท่าไรไม่เท่าไรคุณสายชนดูอยู่นะครับจีเจิ้งปูเซินเจียวหนังแล้วก็โสมโอทีด้วยครับ
นี่ครับมากีฬาสดกีฬาสดบันเทิงดี True4U ช่อง 24 ครับโอ้โหใส่กันแบบสุดมันเลยตอนนี้วงในโอ้ฟลุ๊คน้อยตีเดชศักดาตีโอ้โห
ยังถือว่าสูสีคู่ขี้ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับคู่นี้เอาละครับวงนอกทางด้านของเดชศักดาไม่สนเบียดเข้าไป แทงเข่าโอ้โหยัดไส้ลูกนี้สวยนะครับโอ้ยมาโดนฟลุ๊คน้อยนี่ใช้เหลี่ยมบิดล้มกิ้งลงไปนี่ถ้าลองนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับตอนนี้
เอาชนตลอดโอ้โห แกไม่มีเชิงแล้วนะครับเดชศักดาแกคมอย่างเดียวอาศัยรุ่นพี่ เอาฟลุ๊คน้อยไม่กลัวเลยอ่ะแรกๆก็ทำท่ายังลังเลลังเลพอมานี่ อะไรๆก็เกิดได้นะครับเอ้าต่อยมาแทงเสียบมาฟลุ๊คน้อยตั้งโต้ขวาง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 เดชศักดาก็ทิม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 
โอ้โหวันนี้ครับมาคู่มวยนี่ชิงดำแทบจะทุกคู่เลยครับเอาตอนนี้สถานการณ์ยังคู่ขี้
เบียดแลกกันสนุกครับตอนนี้ทางด้านของเดชศักดาพยายามเร่งเกมเอาเลยครับฟลุ๊คน้อยนี่ก็ไม่ตกใจไม่กลัวรุ่นพี่แล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าสู้ทั้งทุกรูปแบบนะครับเอาละครับจังหวะมีเหนียวเชือกกันบ้างกรรมการต้องเตือนทั้งคู่ครับ
ครับพี่อาลี
เอาชนอีกฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คน้อยเอาโซ่สายเตะพับขาไว้เสียบมาพับโอ้โห กระตุกเสือล้มลงไปนอนแอกแมงเลย
โอ้โหมา พลาดเล็กน้อยไม่เป็นไรว่ากันใหม่เดชศักดามาเปิดเกมสงครามข่าวบอมเข้าไปโอ้แต่ว่าฟลุ๊คน้อยครับโต้ตลอด
โอ้โหนี่แหละ ทุกยุมวยมันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับโอ้โหทุกท่านต้องดูตั้งตั้งตั้งเอาดีดเสียบมาสวยแล้วตั้งกำแพงไว้เลยนะครับ มายกนี้ปลายยกนี่โอ้โหออกตาละดอกตาละดอกนี่ใช้ได้เลยนะครับของฟลุ๊คน้อย เอาทีบอีกทีหมดยกที่4โอ้โห
ที่ผ่านมาทำได้ดีแล้วครับพี่อาลีแต่ว่าต้องเร่งอีกนิดนึง
เรียกว่ามียาฉีดมาหลายกำปั้นนะครับทางด้านของเดชศักดายกนี้ไม่สนนะครับต้องมีหมัดนะครับหมัดมีหมัดมีศอกเบียดเข้าไปโอ้แต่ฟลุ๊คน้อยนี่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งดูครับอาศัยจังหวะนะครับวงในนี่พยายามจะล็อกเอาไว้อย่างเดียวนะครับไม่ให้ทางด้านของ เดชศักดานี่งัดศอกงัดหมัดออกมาใช้ได้ครับ
อ้าว แม่ ชก ยิ่งโมโหยิ่งเข้าทางอ่ะ เนี่ยแกก็ขวางไว้เรื่อยนะครับฟลุ๊คน้อย รุ่นน้องก็จริงแม่ ต่อยแกก็หลบได้นะแต่ว่ายังว่าหมัดยังมีพลังในอดีตที่ผ่านๆมานะครับก็สำราญศักดิ์มสุรินทร์ ในยกที่4เนี่ยโดนแสงศักดากิติเกษมที่ต่อย2นับเลยที่ลุมพินีนะครับแต่ว่ายก5หมัดเดียวเลยแสงศักดาเรียบร้อยเลยนะครับพลิกป่นปี้เลยวันนั้นที่ลุมพินีอ้าวมาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเดชศักดานะครับน้ำเงินฟลุ๊คน้อย
อื้ นี่ครับมา ต้องเร่ง มาอาจจะมีผลแล้วครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์โอ้เพราะฉะนั้น วันนี้ แรงปะทะครับแรงปะทะเสียเปรียบ โอ้โหแต่ว่าต่อยกันแบบสนุกเลยครับคู่นี้
ไม่ละความพยายามนะครับทางด้านของเดชศักดาพยายามเบียดเดินต่อยหมัดฟันศอกเป็นการใหญ่แต่ว่าดูว่าเรี่ยวแรงนั้นก็หดหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับอยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วในขณะที่ทางด้านของฟลุ๊คน้อยนะครับก็ดูว่าจะมั่นใจนะครับตอนนี้ไม่ปะทะครับอาศัยจังหวะฝีมือนะครับตอนนี้วนไปรอบๆเวทีครับ
เอา มาดูบนเวทีนะครับแกก็ไล่ตลอดเลยทีเดียวแต่ว่าแก ยกสี่ก็ไปรับเยอะ นะฟลุ๊คน้อยแกก็เลยโต้โต้แทงแทงโต้โต้แทงแทง นะ มารุ่นน้องวันนี้มาแบบสมบทพระเอกเลยอ่ะดูดิโอ้โหอะไรๆก็ดูดีไปหมดนะครับเดชศักดาก็เป็นฝ่ายเดินเดินก็จริง แต่ว่าฟลุ๊คน้อยเข้า ออกมุมนู้นออกมุมนี้ ออกข้างตลอดนะครับ ปลายยกแล้วเหลือเวลาอีกนิดเดียว มา น้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยนะครับวันนี้มีผลเลยทีเดียว นะ30 กับ 32 เดชศักดา130น้ำเงินฟลุ๊คน้อยนะครับ132นี่แหละครับทรูโฟร์ยูมวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับทั้ง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด 21 สาขาโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็โสมโอทีพร้อมทั้งจิ๋วเจิ้งปู่เซินเกียวหนังปลายยกหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่หนึ่ง นี่นะครับคู่เอกวันนี้โอ้โหต่อยแล้วก็แม่ ลูกพี่น้ำเงินตาเบ๊ะเลยอ่ะตาเบ๊ะเลยฟลุ๊คน้อยนะครับฝ่ายแดงวันนี้เดชศักดารอ คะแนนของกรรมการบนเวทีก่อนนะครับที่จะไปรับใบให้คะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้ง3มุมนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ชูมือให้น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้ฟลุ๊คน้อยนะครับเกียรติฟ้าลิขิตเป็นฝ่ายชนะเดชศักดาสจ.โต้งปราจีนไปนะครับ